ตกถูกอยู่ไม่ได้
ให้ทุกคนได้พักผ่อน
ครั้งครั้งที่สองเนี่ยไป ไป พ่อบุญกู้
หมอกับโจ้
ยังพาท่านไปเที่ยวป่าแดงนะ ไปเที่ยวป่าแดง
ต้นนี้สวย ใหญ่
หลวงพ่อ
ต้องสิบ
สิบสามลูกค่ะใช่ไหมคะ
สามลูก
ค่ะเจ้าว่าสิบสามลูกค่ะ
ช่วงไป ช่วงไป ทางวัดโคโลราโด ที่ไปกับพวกอาจารย์สุดอาจารย์สุธรรมอาจารย์
กลับ
กลับผมกลับก่อน ให้ผมกลับที่หลัง
ตอนนั้นพระอาจารย์สุดใจ ท้วมกับท้วมกว่านี้ไหมคะ
ฮะ
ตอนนั้นท่านท้วมกว่านี้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไป
นี่แต่ว่าท้วมกว่านี้ใช่ไหมคะ
ตัว รูปร่าง
รูปร่างท้วม
รูปร่าง
อ้วนกว่านี้
ไม่อ้วน
แต่ตอนนี้เราผมว่าไม่อ้วนแล้วครับ
ใช่ไหมหลวงพ่อตอนนั้นท่านท้วมกว่านี้ไหม
ช่วงช่วงที่มาหาหลวงตาที่เนี่ย
ค่ะ
อ่า ไม่ตอนนั้น ท่านสุดใจนะที่อยู่ใกล้ๆหลวงตาก็เป็นท่านน้อยมั้ง มันเป็น
ท่านติ๋วท่านติ๋วค่ะ
ท่านปิ๋ว
ใช่ค่ะท่านติ๋ว อาจารย์ติ๋ว
ปิ๋ว
อืม ทำไมที่นี่นกขึ้นเยอะอะคะ เพราะต้นไม้ใหญ่เหรอคะ
ที่มันเย็น
เราฝนเนี่ย
ฝน ฝนตก
แล้วมันกัดหรือเปล่าคะ
อืมมันทำไมถูกมันคงไม่กัด
ไม่กัดง่ายหรอก
ไม่กัดง่ายๆหรอ
หลังจากดูก็ได้
นี่
เอาไม่ร้อง
เวลามาขึ้นข้างบนอะไรก็อยู่ข้างล่าง
อยากกระเด็ดแล้ว
เวลาขึ้นข้างบนไม่ได้ก็อยู่ข้างล่าง
แต่มีน้ำปานะ
มีทำไมจะไม่มีอะไรทำก็มีนี่แหละ
ใครมาทำให้ สบายเลย
ตอนนี้ ตาเก็บไว้เผื่อแฟน
เขา
ได้ค่ะขอไปให้ลูกเอา
เจ้าหลาน
เรียบร้อยแล้วครับ
ประมูล
ปกติ
ประมูลเนี่ย
นี่เอ่อ ฝากให้ลูกศิษย์หลวงพ่อ
แล้วต่อเข็มไม่วันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปเอาไป ที่บ้านแบกไปเยอะ จะมี
อยากเอาไปฝากเขา
จะมีตู้ใส่
มีหมูหลายองค์
เรียกว่ากุฏิอาจารย์ชิน
มีหมูหลายองค์
อยู่ที่นั่นเต็มเลย
ไม่เชื่อเดี๋ยวต้องไปดู
อ๋อ
อืม
เป็นจริงว่าไอ้เป็นจริง
เดี๋ยวก็มีครับ
งั้น งั้นไม่สอน
กระจงกลุ่ม
มีเยอะเลย
ผมเข้ากลุ่มไงทำไมไม่ดึงชิมผสมด้วย
ทำไม่เป็น
เรื่องของ ดอกไม้ที่เขาไปเปลี่ยน ให้หลวงตา
เดี๋ยวสอนให้
เดี๋ยวตาไปให้แม่ไปปลูกชุดเข้าเดินไม่ได้นอนฟังเทศ เมื่อวานแกส่งมาว่านอนฟังพระสวด
ตรงนี้เราไม่เคยเห็นกระจงไม่เคยเห็นกระจงแต่ธรรมดาเงียบๆมันจะ ออกมา
กระจงมันตายไปเยอะแล้ว เหลือไม่กี่ตัวเอง
โอ้ หมาเนี่ย
หมาเข้ามา
เอาแล้วก็
แล้วทำอะไรไม่ได้เหรอคะกันหรือว่า
สอบแล้ว
ประตูเปิดทั้งวี่ทั้งวัน
หมามันหมาที่วัดมันก็ไม่ได้กัดหรอกแต่หมาข้างนอกเข้ามา
รู้แค่เอาหมาที่จอกมาก่อน
ใช่
กินไม่เกือบเรียบ
เหรอ
เอาหมาจอกมาปนกับกระจงก็
หมาจิ้งจอกก็เรียบเลย
เรียบเลย
ทั้งไก่
นี่มันลุม
ไก่เกยโดนด้วย
แล้วเสือไปไหนหมดแล้วครับ
คือคือก็มีให้ให้เลือกนะเนี่ย กินของที่หายาก
กระจงเหรอคะหายากกว่า
ไม่กระจงกระจง
กินของหายากกว่า
หายาก
ทำไม
กล้องที่สุภาพมัน
และอย่างไก่เวลามันมามันไล่มันถามว่ากินเตี้ยๆได้
สี
ไม่รู้ทางดาวมันก็
ไม่ใช่สีธรรมดามันก็สวยมันไม่สวย
แทนที่มันกินหมู ถ้ามี ลูกกระต่ายมันกินลูกกระต่าย
เมื่อก่อนหลวงตาอยู่งูลงงูเหลือมเองตาเอาออก งูเหลือมมั่งงูจงอางอะไรพวกนี้ มันแอบเข้ามา ลูกกระจิกกินนะ หลวงตาให้พระ ออกหมูป่าเมื่อก่อนนะ สมัยก่อนนะ
เออมันหมด
ตอนนี้วัดหลวงพ่อจันทร์เป็นยังไงคะ
งานจันทร์เนี่ย เอ๊ะวันนั้นเจอกันงานไทยเนาะ
เนาะ
งาน
ไม่มีข้างในว่าง
ที่งานหลวงปู่
เออ
งานหลวงปู่หลวงปู่หลอด ผมเจองานหลวงปู่หลอด ก็ถามว่าว่าทำกรงใหม่ทำกรงใหม่แล้วก็จะทำเรื่อง ให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วจะเอาเสือกลับเห็นนั้นว่างั้นนะ
เขาปล่อยไปหมด
ฮะ
เขาปล่อยไปหมด
เพราะว่ามันมันไม่มีอาหารกินด้วยแล้วไปเอาเนื้อสดให้มันกินมันกินแล้วก็ไปแล้วท้องมันอืด สมัยของอาจารย์จารย์นั้นเอาพวกนี้ไป นึ่งหมดไง นึ่งไปสุก
ทำเหมือนกันไม่รู้
ฮะ
ทำเหมือนกันไม่รู้
ไม่ตามไม่ดู ทีนี้มันก็จะหงุดหงิดอะไรกินของกินไม่อิ่มอย่างหนึ่ง กินของข้าวอย่างหนึ่ง กลายเป็นปัญหาเห็นท่านว่าทำทำกรงใหม่ ทำกรงให้ถูกต้อง แต่ไม่รู้เสือจะอยู่กี่ตัวไม่รู้ว่าตายไปหลายตัว
ดูว่า
เต็มแล้ว
ครับพวก วาจารย์ก็เอาเอาพวกอาหารไป ไปให้พวก พวกเก้งพวกกวางพวกหมูป่ามั่ง หมูควาย
เดี๋ยว
ที่เหลืออยู่
ที่เหลือน่าสงสารนะคะ
นี่เคยเคยไปเนี่ยโยมเล็กเนี่ย
เวลา
ไปไปต่อต้านอยู่กับไอ้พวกออสเตรเลียที่มัน ที่วนว่ามันหาว่าพระไปทรมานสัตว์ โยมเล็กนี่ต่อ
เขียนไม่ด่าค่ะ
มันมันซีด
เขาอยู่ทำมาหากินแล้วก็อ้างว่าคนรักสัตว์
สีมันไม่สด
แล้วหาเงินช่วยเหลือไงคะให้คนมา เอามาบริจาคกับเขา ทีนี้ก็คือเป็นส่วนของผลประโยชน์
แต่เรามาคิดอีกที
ที่เราก็เลยเขียนด่า
มันขึ้นอยู่กับความสูง นะ
มันสิ้นบุญหลวงตาด้วยนะ ถ้าหลวงตาอยู่ก็ไม่มีใครกล้า
แต่อะไรนะกรมป่าไม้ใช่ไหมคะเข้ามายุ่ง
แค่กรมป่าไม้
หมด
กรมป่าไม้จริงๆก็ไม่มีอะไรแต่พวกนี้มันเขียนเป็นข่าวขึ้นมาแล้วมันก็ต้อง ต้องเลยต้องทำตาม
แล้วสองร้อยกว่าตัวไปไหนหมดคะ
ฮะ
แจกจ่ายกันหมดแล้ว
ขายหมดไปเลยไม่รู้
น่าสงเสียดาย
ปล่อยเข้าป่าบอกไม่รู้
เห็น
ตัวนึงต้องหลายล้าน
จริงเหรอพี่
พระอาจารย์มีมีตั้งชื่อด้วยถึงเวลาจริงๆก็เดินมานอนตัก
แล้ว
น่ารักพวกนี้น่ารัก
แต่หนูไปเมื่อเมื่อปีปีที่แล้วว่าไปทำบุญที่
โยง
ใช่ไง
หลวงพ่อโจ้ที่ที่ที่หา ที่ธรรมบาราจี ขากลับเห็นเป็นลูกเสือเล็กน้อยแล้วเขาไปดูโอ้โหใหญ่กว้าง แต่มีตอนนี้มีแต่ควาย
ฮะ
แล้วไม่มีให้อาหารไม่ให้อาหารแล้ว
ปีใหม่
อ๋ออ๋อครับ อ่านี่มารับหนังสือจาก ทางนี้ คนละเล่ม
หลวงตาในกรุงลอนดอน
อ๋อเหรอคะ ในกรุงลอนดอนเหรอเล่มนี้เล่มใหม่
ดังจัง
เข้ามาเข้ามาแจกให้คน
กรุงลอนดอน
ไปเมื่อไหร่เนี่ย
ไปนานแล้วไปเรื่องกับพศเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หลวงตาไม่เคยมาอเมริกาเนาะ
ไม่ได้ไป
ไม่ไปไม่ไหว ไปดีกว่า ไม่เรื่องไป เล่มเดียวพอไม่ได้แจกคนอื่น ชีวิตที่ทำ
เดียวพอ
นี่ในนี้มีสัญญาณเน็ตนะในโหลด มันสัญญาณไม่เสถียร เน็ตไม่เสถียร
อ๋อ
มีปากกาไหม
นู่นนะปากกาข้างหลังปากกา
แจ่มเลย
อืม
เน็ตเน็ตมัน
ร่วม ร่วม ทำเจดีย์กับหลวงตา
ส่งไปไม่ชื่อ
เพราะนั้นผมบอก ทำเข็มไว้มาจองไว้ห้าต้น จองห้าต้นแล้วบางคนเขาก็เอามาปัจจัยมาให้ทีหลังต้นต้น ปัจจัยเพราะนั้นให้ตะเล็กโอนเข้ามาก็บัญชีบัญชีปิด
เดียวค่ะ
บัญชีปิดแล้วเดี๋ยวผมจะเอา
มาแล้ว
มาถวายอาจารย์อีกที
คุณคุณ
เอาแสนกว่าบาท
ไหว้ไหว้เก่งเลยกราบพระเก่ง
ตามหลังมา
ไปเปลี่ยนแล้ว
เข้าสิ
กราบพระเก่งเลย
ทั้งหมดในเจดีย์หลวงตากันแล้วกัน
ตาไป เขียนก่อนเขียนดูตาม สร้างเจดีย์หลวงตา
อันนี้คือสร้างอะไรคะ
เจดีย์หลวงตา
เจดีย์
เจดีย์องค์นี้ครับ
เห็นแม่ชีแล้วนี่บอกว่า เกินไปทั้งสิบล้าน เพราะว่าใครๆก็จ้องเลย
เอ๊ะเหมือนตรง
ลงมือก็
คล้ายๆ
เท่าไหร่วะ
สิบสามสิบสาม รูปทรงคล้ายทรงพระธาตุของของ ท่านพระลีเลยนะคะ
บริมีบริวารสามชั้น
เออใช่ คล้ายๆที่เป็นพระธาตุ
อะไรน่าดี
จุกอะ
เอ๊ะนี่ไม่ถึงสิบสองสิบสาม
สิบสอง
ไปหาหมอบ้างเปล่า ที่จุฬา ที่ท่านเตือพระที่วัด ก็ท่านเตือก็ไป ไปผ่า ไปพาดเนี่ย
เดือนนี้เดือนเกิดเนี่ยมีความรู้สึกว่าดีไม่ได้ถวายได้ทำบุญตลอด
หมอตรวจมีสี่เส้นแต่พอผ่ามาจริง
ไม่คือจริงๆแล้วแบบเราก็ แล้วเดี๋ยวถึงเวลามันเปิดเราไปทำบุญกับพวกเด็ก
อันนี้น่าจะเป็น
เด็กพิการน่ะ
อันนี้พี่นุชน่าเป็น
บวชได้พรรษาสามสิบ
สามสิบแล้วนะ
ก็ห้าสิบห้าสิบแล้วกันเดี๋ยวลำเอียง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวสองมาตรฐาน
สี่สิบกว่าสี่สิบเก้าเลย
อันนี้ห้าสิบสองสิบสอง
อันนี้เราเก็บไว้
ผ่าไว้ ลุงบุญไม้ก็ผ่าไปสี่เส้น
ปากกาไหมปากกาไหม
แล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเงินก็ฝากพี่ไว้อันนี้ฝากถวายท่าน ฝากพี่ไว้ค่ะ
เอารวมกันเลยรวมกัน
หรือไว้คิดอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนี้ถวายท่านเงินฝากพี่เขาไว้ ถ้ามีใบเสร็จถ้ามีว่าอะไร
อ๋อท่านไม่รับเงิน
ไม่รับเงิน
อ๋อ
อ๋อ
ฝากพี่
โอ้
แต่พี่ไปถวายกับกับพ่ออาจารย์เองหลวงพ่อนะคะพระอาจารย์ใจเอง
เราเก็บไว้นี่
ยังไงนะอ๋อถวายให้ท่านอ๋อ
นั่นนั่นจะมีผ้าอยู่
แต่เงินแต่เงินถวาย
ปาไม่เข้าอย่างนี้เลย
เงินถวายฝากพี่ไว้
เดี๋ยว
วางไว้นั่นก่อนเอาวางไว้นู้นก่อนก็ได้รวม
เอาวางที่
เอาเงินวางไว้ตรงนั้นแหละตรงนั้นบนโต๊ะบนโต๊ะแหละ
ใครจะมาเคน
มามาจากนั้น
ใครวาง
ตาคือ
มีลูกศิษย์มาเก็บ
งั้นหนูเอาตังค์ตังค์อยู่ที่พี่ใช่ไหม ไปด้วยกันนะ
เขาไม่ได้บอกให้อุทิศให้ใครนะเปล่านะ
ไม่เป็นไรจิตเราทำเราได้เป็นต้นบุญ
เดี๋ยวท่านก็ทำให้หมดเลย
เดี๋ยวเราอธิษฐานเอง
ต้นบุญจากถวาย
อิ่มใจแทน
นี่อยู่สคราเมนโตสคราเมนโตอยู่ใกล้ๆกับวัดวัดของ
นาบุตร
อาจารย์วันนั้นเจอกันอยู่ ที่
พระอาจารย์อะไรนะองค์ใหญ่มีใหญ่แต่เล็กพระอาจารย์ชื่อเหมือนกันใช่
ก่อนหลวงพ่อบุญเรืองก็ไปพักอยู่นะ อาจารย์อะไรเดี๋ยวเนาะ ไม่ได้เรียกกันนานๆนะ
ยังมีร้านเลย
รุ่นทองยักษ์ตู
กำลังซื้อที่ ซื้อที่สร้างวัด
พ่อสุดใจก็ได้ค่ะ
นี่ก็ไปทำบุญอยู่กับ อาจารย์เริ่มใจอ่ะ
เริ่มใช้
สุดยอด
ทางวัดโสค่ะ ไหนรู้นี่ท่านไปสร้างวัดแถวคลองคอนนะคะ ก็วันพระก็มีมาบวช นั่งภาวนา
ฉันเฉลิมฉันเฉลิม
ท่านเฉลิมใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เฉลิมใหญ่เฉลิม
อ๋อเออโบสถ์ที่โบสถ์ที่จันทร์
ใช่
ที่ไอ้นั่นนะสคราเมนโต
เยี่ยมมาก
ท่านเฉลิมใช่ใช่
ไม่ใช่หลวงปู่เหลือง
สวยดู
ไม่ใช่หลวงปู่เหลืองเรา
เดี๋ยวจะลงไลน์กลุ่ม
อยู่อเมริกานานนะ เป็นเจ้าวาดอยู่ วัดสคราเมนโต มีร้านอาหารนี่เขาดูแลอยู่
เป็นโยม
ใส่บาตรสาม มาสาย เดี๋ยวลากราบลา พ่อสุดใจก่อนเราจะได้ ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปแสวงบุญต่อค่ะ
มาตัวอีสานตัวอีสาน
ผมอิ่มเลยนะ
ผมกลับก่อนครับ
เอาเขาใส่อยู่ในรถไม่เป็นไรดูใส่ได้ดีขึ้น
อยู่ตรงนี้เย็นดีกว่า
มันร้อน
ระวังหัว
เราตัวเตี้ยเสมอ
เดินจะไปยืดมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยืด
พ่อสุดใจ เนี่ยพ่อของหลวงพ่อสุดใจ
อ่ะ อันนี้
หลวงพ่อนี่ขึ้นเครื่องได้ปะคะ กลับมานี่ขึ้นเครื่องได้ปะคะ
อ๋อได้
หรือว่าต้องฝากที่ขับรถไปคะ
ไม่ต้องฝากอ่ะ
ขึ้นเครื่องได้
โอ้โห
ขึ้นฟ้าจะดีเลยยาฟ้าดีขึ้น
ได้
อะไรคะ
กดน้ำเข้าไม่ได้ กดกด ต้องไปเติมน้ำกันไหนน้ำไม่ได้เลย
ผมร้องเพลงด้วยนะ
อ๋อน้ำ
ครบทุกอย่าง
ดุยอด
เอาที่ท่านให้ก็เอาที่เอาไปสักแพ็คนึง เออน้ำวัดป่าบ้านตาดกินแล้วชื่นใจ
เอาไปแพ็คนึงนะคะ
เดี๋ยวที่แอบถ่ายอยู่
น้ำประทายข้าวเปลือกน้ำมนต์นะเนี่ย
เหรอคะ
น้ำมนต์ประทายข้าวเปลือกอ่ะ
โอ้ก็ขอกลับบ้านข้าวเปลือก
เออน้ำมนต์ประทายข้าวเปลือก
เอาไปข้าวเปลือกไม่พี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวฝากกินกลับไป
ไปแพ็ค
ก็สวดมนต์กัน เดี๋ยวคิดได้
น้ำมนต์ประทายข้าวเปลือก
เราต้องเช็คอินนะขึ้นเครื่องบินไม่ได้
เออขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะ
ไม่ก็ก็ก็ดื่มเข้าไปอยู่ใน ก็ดื่มเข้าไปไม่ต้องไป คือ
ไม่ต้องไปเช็คอินพี่เขาก็ใจดื่ม
ขึ้นเครื่องบินน้ำก็อยู่ในท้องเราแล้ว
ไก่แอบอยู่ข้างในก็เอ๋อยู่ เขาล่างใส่อยู่เปล่าน่ะสงสัยเอ๊ะมองมองมอง ได้ครบคนเนาะไก่อยู่ข้างในเนี่ย
โอ้ยมาขาย
ค่ะ
มาขาย
มาไข่เหรอคะมาไข่ตรงนี้ไข่อยู่แล้วโอ้
แลนเขาเยอะไก่เขาจะไข่เขาต้องหาที่สูงๆหาที่หลบ ใครกับพื้นแลนมากิน
แลน
ครับ
ตัวแลนน่ะ
กลัวเขาเนี่ย
อ่าทีนี้อาจารย์ตุใจ โยมมาเทให้สบายเลยเดินสะดวก เดินสะดวกกวาดสะดวก
ไม่กวาด
ไม่กวาดใช่ ด้วนหมด เอาละครับ ครับ
การครับ
ท่านเดินจงกรมทางเดินจงกรมของท่านเนี่ย เป็นร่องเป็นบ่อเลย เดินจงกรมตลอด
ไม่อยากจะพูด
บ๊ายบายค่ะ
แม่ไม่สั่งดูกล้อง ดูกล้องอีกนะ